จะได้ไหมมันน่าจะ
อันนี้ดูแล้วเหรอ
ดูแล้วอ่ะ
ไม่ไงสลับพี่กับมิวได้ไหม
ไม่ได้
เริ่ม
เดี๋ยวมันคิดไม่ออกเลยอ่ะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนค่ะไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
มันคือคำว่าพยาบาล
เอาหมวดหมู่กันแล้วกันค่ะ
เป็นไปได้ไง ฉีดยา
เออ
แป๊บนึง
เปลี่ยนยัง
อะไร อะไร
หมักว่า
หมักแล้ว
เดี๋ยว
เออฉันไม่ให้แก
เออ
เอาได้ยังไง
ก็ยายทำไม่ได้อ่ะ
หมอ
จะพูดทำไม จะพูดทำไม
ไหนแม่ยังไม่ได้ยินมั้งทำให้แม่ดูสิ
แม่ยัง แม่นอนแล้ว
หมอได้ยินอยู่
มิวแกสลับกับฉันเลย
พยาบาลเอาไม่ได้เอาหมอเลย
เอาง่ายๆนะมิว
เอาหมาหมอบแตก
อาชีพไม่ไม่ใช่
ได้เอา เอาอะไรดี
ไม่รู้
เอาอันเล็กหรืออันใหญ่
อันอันเล็กอันใหญ่คืออะไรวะ อันเล็กแล้วกันไม่รู้
อันนี้คือหมวดหมู่อะไร
ยังอยู่ที่อาชีพค่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ยายก็ขำยายดิ
ไม่ได้ ไม่ได้ใหม่
เอาใหม่มีหลายใจ
เอาใหม่เอาใหม่ให้ยายดูใหม่ทำไมยาย